เฮ้ยตอนนี้ตัวเราก็กากเหมือนกันนะ โยรุก็มีแล้วทุกอย่างก็มีแล้วโอ้ ซื้อผลดีกว่าผลถาวรนี่ผลอะไรบ้างเนี่ย โอ้เรือก็น่าซื้อเฮ้ย ลืมเจ้านี่นี่ ซื้อเลยแล้วกัน เอาเดี๋ยว Robux หมดทำไงอะ ถ้าหมดก็ไปเติมเอาสิเฮ้ยเสียงใครเนี่ยร้านไหนอะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคิตตันช็อป มีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass จะจ่าย Robux เมื่อครบ 5 วัน และก็มีการเติมเบสบอลด้วยนะ และก็มีรหัสถ้าใครอยากจะซื้อเพื่อจะไปขิงเพื่อนอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะ และมีบริการกดผลถาวร Blox fruit rate 7และก็มีการซื้อสัตว์จาก Pet Simulator ถูกๆไม่โกงไม่เกรียน ถ้าใครจะซื้อเว็บคิตตันช็อปที่ราคาดีไม่โกงไม่เกรียนเติมได้ทุกอย่างดีมาก สนใจมา search ในนี่เลยคิตตันช็อป อู้ฟาร์มเลเวลจนตันจนได้นะกว่าจะฟาร์มสำเร็จโอ้โคตรนาน โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับช่องกัน Channel นะครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับ map ชื่อว่า Blox fruit นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ฟาร์มเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล700ก่อนนะครับแล้ว EP ต่อไปก็จะเป็น700ถึง1,500นะครับ1,500ถึง2,400 2,550นะมาดูกันผมจะฟาร์มนะครับ วิธีฟาร์มนั้นก็คือแย่งเบคอนไม่ใช่ วิธีฟาร์มนะครับนั่นก็คือมันก็ฟาร์มปกติแล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเริ่มต้นมานะทุกคนก็จะมาอยู่เกาะนี้นะครับ แล้วทุกคนนะครับมารับ quest นะครับ Bandit Quest Giver นะครับ รับตั้งแต่เลเวล0จนถึงเลเวล15เลยนะครับก็ฆ่าตีไปตีไปตีไปแล้วแต่ทุกคนจะตียังไงนะครับ อ่ะจะผมไม่ได้ขาไฟแล้วกันตีไปครับตีแบบชิวๆเลยแย่งเบคอนน้องเบคอนก็ได้ อ่ะฆ่าเสร็จก็ได้ EXP ประมาณ300นะครับ น้อยนะ ตอนเริ่มนะครับ EXP บางรอบเนี่ย อัปเดตใหม่ๆเขาได้ปรับ patch การฟาร์มครับทุกคนแต่ก่อน EXP มันจะได้น้อยกว่านี้แต่อัปเดตใหม่นะครับ EXP ตอนเลเวลไกลๆมากยิ่งขึ้น EXP ก็จะเพิ่มยิ่งมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มันก็เท่าเดิมแต่ก่อนไหมตรงเริ่มต้นนะครับแต่หลังๆมันจะแบบได้ EXP เพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะพูดนะครับผลที่แนะนำให้ฟาร์มเนี่ยก็คือผลสายโลเกียนะถ้ารู้อยู่แล้วว่าผลสายโลเกียเป็นยังไงนะครับใครไม่รู้กล้าไม่รู้จะว่าไงละ ให้ทุกคนนะครับมารับ quest เหมือนเดิมนะจนถึงเลเวล15อย่างที่ผมพูดนะครับแล้วให้ไปเกาะลิงนะครับ ทุกคนจะซื้อดาบดีไหมถ้าทุกคนมีเงินถึง 1,000 ก็ซื้อได้นะครับจะไม่ซื้อก็ไม่ซื้อนะส่วนจุดเริ่มแรกเนี่ยทุกคนรู้กันหมดแล้วใช่ไหม ว่ามันฟาร์มยังไงใช่ปะ เพราะทุกคนก็ผ่านจุดนี้กันมาเยอะเลยใช่ปะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันน่าจะไอ้นี่มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมาเล่นตอน Blox fruit ตอนอัปเดต13นะไม่รู้ทำไมตาม patch ไม่ทัน เดี๋ยวดูผลแป๊บนะครับ เนี่ยผลสายโลเกียผลควันผลไฟ ผลทรายอะไรอย่างงี้ผล แสงอะผลแมกมาผลความมืดอะไรเงี้ยซื้อมาครับถ้ามีเงินนะ แต่ผมแนะนำเป็นผลควันนะถ้าไม่มีเงิน เกาะต่อไปก็คือเกาะลิงนั่นเองนะเปิดกราฟิกแป๊บเดียวไม่เห็น เกาะต่อไปนะครับ ก็คือเกาะลิงเดี๋ยวไปแบบรวดเร็วเลยดีกว่าไหม เกาะลิงนะครับอยู่ตรงนู้นนะใครเห็นก็ไปทางนู้นนะครับโอเค ซื้อเรือสุดแพงก่อน แล้วเมื่อทุกคนมาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย save spawn ไว้ด้วย save จุดเกิดนะ แล้วก็ อ่ะเดินขึ้นไปครับ เดินไปบนสะพานเลย ยาวครับ ให้ทุกคนมารับ quest นี่ครับ monkey นะ แล้วก็จัดการลิงพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นี่นี่ลิงหกตัวนะเห็นปะลิงพวกนี้นะครับจนถึงเลเวล15นะครับ เอ้าผมพูดผิดแล้ววะจนถึงเลเวล15แต่ผมแนะนำนะครับให้มาตรงเลเวล15นะถ้าอยากมาตีลิงแบบคล่องๆเลยนะ ให้มาตอนเลเวล15นะครับ เพราะเลเวล10มันก็ยังยากไปนะ15นะครับ ให้ทุกคนมาตีนี่นะ หรือ20เลยแล้วกันนะครับ แล้วแต่ทุกคนนะจะ25หรือ20นะครับ ที่มาตีกอริลลานะครับ ส่วนกอริลลาคิงเนี่ยไอจุดเมื่อกี้เลยครับ ตั้งแต่นี่20นะครับ เห็นไหมที่ผมเปิดให้คิดสังเกตอยู่นะครับ อ่ะฟาร์มตั้งแต่เลเวล15จนถึงเลเวล30พอฟาร์มตั้งแต่เลเวล30ไปเกาะบาร์กี้เลยครับ เห็นบอกเกาะบาร์กี้ไหมอยู่ทางนู้นนะครับ เนี่ยด้านหลังเกาะอาลองนะตีเราได้ดาบนะ อ่ะนู่นครับ ด้านขวามือนะครับ โอเคไป โอเคนะเพื่อนทุกคนมาถึงเกาะบาร์กี้ถึงอย่างรวดเร็วเลย ให้ทุกคนมารับ quest Pirate Adventure นะแต่เลเวล30ได้EXP แต่ก่อนมาได้หมื่นนะครับ ตอนนี้แพได้13,000แล้ว ได้เยอะมากนะครับ เก็บกล่องด้วยอิเม easy ครับ เนี่ย easy ครับฆ่าไปครับฆ่าไปใครมีดาบโยรุจะแบบ easy เลยครับฆ่าจนถึงเลเวล45นะครับเอ้ย40นะฆ่าจนถึงเลเวล40นะครับ แล้วก็ไปตีบูเตะนะครับ นี่บูเตะด้านหลัง เอ้าโซลุพลาดอีกนี่ครับ ใครมีผลสายโลเกียก็จะ easy ขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะใครมีผลสายโลเกียแล้วก็เล่นกระดาบโยรู้นี่แบบง่ายมากเป็นฟินเลยครับแบบ easy เลยครับฆ่าพวกนี้แบบชิลๆเลยนะครับ อ่ะ ฮึบ เนี่ยนะครับฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ8ตัวแต่ก่อนมันประมาณ10นะ แล้วก็ EXP ที่ไม่ได้ต่างจากตรงนู้นเลยนะครับ อ่ะ ซึ่งนี่ครับมีของลับอยู่นะครับแต่คนละอันกันนะ นี่ขาวดำซันจิอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวขี้เกียจเข้าไปแล้วโอเคนะ มันอยู่ในนี้แหละ นะครับ ผมเข้าผิดอันเปล่าวะเออนี่ครับ อันนี้ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ ซึ่งมันเข้าไปได้เลยนะครับ ฟาร์มตั้งแต่ 45 จนถึง 55 นะครับไป55 แล้วก็ มาตี ป๊อปปี้นะครับ หรือไอตัวที่ผมแค้นแต่ก่อนนั่นเอง อ่ะฆ่าได้แล้วนะครับ ก็ได้ EXP ถึง 45,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ใครใช้ EXP คูณ 2 แนะนำให้ใช้ด้วยครับ เพราะว่าได้ตั้ง 6 ชั่วโมงนะ แบบตั้ง6ชั่วโมงแบบชิลมาก ฟาร์มตั้งแต่เลเวล55จนถึงเลเวล60นะครับเหลือเอาง่ายๆก็คือ30จนถึงเลเวล60นะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะทะเลทรายนะครับ เกาะทะเลทรายอยู่ข้างๆกันเลยนะ นี่นี่นี่เนี่ย โอเคเมื่อทุกคนมาถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับ ให้ทุกคนมารับ quest เลย Desert Adventure นะครับฆ่า Desert Bandit นะครับ ฆ่าไปครับฟึบ ฟึบฟับ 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 ฆ่าสองชุดนะครับ อ่ะ รอครับ วิธีฟาร์มคือแบบดีมากครับ เกมนี้เอาง่ายๆคือแต่ก่อนผมก็ไม่ชอบนะ เดี๋ยวนี้มาชอบจนได้นะ ฟาร์มทุกวันสนุกมากเกมนี้ ฟาร์มแต่เลเวลตันนะคิดดู สองชุดนะครับ easy easy ครับ ใช้ดาบโยรุจะแบบง่ายกว่าเดิมอีก เนี่ย EXP ก็ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ย แต่ก่อนมันแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ต่อไป Desert Officer นะครับ ถ้าเลเวล75ให้มาฆ่านะ นี่ครับฆ่าเลยนะครับ ผมไม่น่าจะฆ่าให้ดูนะ เพราะอันนี้มันนานหน่อยนะ โอเค ฟาร์มตั้งแต่ เลเวล60จนถึงเลเวล90นะครับ 90 นะ แล้วก็ต่อไปก็คือเกาะทะเลทรายนะครับ ไม่ใช่เกาะเอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย คัดก่อน ฟาร์มแต่เลเวล60ถึงเลเวล90เกาะต่อไปก็คือเกาะหิมะนะครับ เกาะหิมะอยู่นู่นครับ ด้านตรงนู้นนะ ด้านขวามือนะครับ โอเค ไปกันเลย เมื่อทุกคนมาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนไปซื้อเรือชมจันทร์กับฮาคิด้วยนะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอยู่ในถ้ำนี้นะ โซลุก็ซื้อด้วยนะครับ อย่าซื้อนะไม่งั้นหมดแน่นอนครับเงินที่ในกระเป๋าทุกคนลืมไอ้นี่มานะครับ แต่ก็ดีละ ให้ทุกคนนำมารับ quest Snow Bandit ก่อน นะครับ ให้ทุกคนมาฆ่านะครับ ฟึบฟับฟึบฟับ ชิบชิบฆ่า7ตัวนะครับ เอาแหละเพื่อทุกคนฆ่าแล้วให้มาฆ่า Snowman นะครับ Snowman โอเค งานลาก4ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าฆ่าจนถึงเลเวล105แล้วก็มานี่ครับ รับเยติ เยติได้220,000 EXP ทุกคน โคตรเยอะอันเนี้ย ฟึบมาแตก ได้เงินถึง10,000เลยนะ ฆ่าจนถึง ตั้งแต่เลเวล90จนถึงเลเวล120เกาะต่อไปก็คือเกาะมารินฟอร์ดนะครับ เกาะมารินฟอร์ดนู่นครับ เห็นไหม ด้านหลังเกาะทหารเรือนะครับ ไป เมื่อทุกคนมาถึงเกาะทหารเรือแล้วนะครับ ให้ทุกคนมา set spawn เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มีผลเกิดไหมนะ โอ้ มีคนใช้ผลแสงด้วยครับ อ่ะ เอ้า นายจะฆ่าเหรอ ฆ่าดิ แต่ถ้ามันก็ไอ้นี่อยู่ดีครับ ให้ทุกคนมารับ quest ตั้งแต่เลเวล120นะตรงนี้ครับ นะ มาตีพวกนี้เลยครับ จนถึงเลเวล130ถ้า130มาตีบอสนะ เอ้า บอสไม่เกิดอีก นะครับ ไอ้นี่ฆ่าแน่นอน ไอ้เพื่อนคนเนี้ยฆ่านะครับ ฟุตพีชอะไรล่ะเพื่อน ไม่มีอ่ะ จะเอาไหมล่ะฟุตพีชอ่ะ อ่ะ เข้าสู่ช่วงแกล้งเพื่อนในเกมเซิร์ฟนะครับ ฟุตพีชอ่ะ ฟุตพีชไหมล่ะ หายตัวฟาร์มตั้งแต่เลเวล20จนถึงเลเวล150นะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะสกายเปียนะครับ หรือว่าเกาะลอยฟ้านะ นี่ครับ ด้านขวามือนะครับ ไปตรงนู้นเลย ไป เมื่อทุกคนมาถึงเกาะสกายเปียแล้วนะครับจอดเรือก่อน ให้ทุกคนนะครับ กระโดดขึ้นไป เอ้าไม่ต้องกระโดดลืมอีกแล้วโอ้มันมีทางขึ้นนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้แบบอัพเนจีมาด้วยนะครับ ประมาณ300นะ200-300นะครับ มากระโดดขึ้นไปครับ แบบ easy เลย มีเพื่อนฟาร์มอยู่นะครับ โอ้โหนัดนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะลองฝึกดูครับ แต่ก่อนผมไม่ได้เนี่ย คือถ้าทุกคน energy ไม่เยอะนะครับ ปกติมันจะจำกัดด้วยนะครับ การกระโดดอ่ะไหมไปฮึบ อันนี้คือวิธีขึ้นกันแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกี้นะ ถ้าไหนไม่ถึงก็พยายามโซลุไปให้ได้ครับ นี่ กระโดดขึ้นไปครับ <laughs> แล้วผมจะทำให้มันลำบากทำไมเล่นสมัยก่อนเอ้ย แล้วแต่ผมทุกคนเดินขึ้นไปนะไม่ต้องมาทำแบบผมนะครับ เอา warp ไอ้นะ cooldown ก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ ปุ๊บ ขึ้นมาสำเร็จแล้วนะครับ ให้มารับ Sky Bandit นะ Sky Bandit มันอยู่ทางนี้นะครับ เนี่ยนั่นนะมันอยู่ทางนี้นะครับ อะไรอยู่เนี่ยโอ้ตรงปราสาทนะครับโอ้โหตกลงมาจนได้ นี่นะครับ Sky Bandit มาอยู่ตรงนี้นะครับ ฆ่าเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ เนี่ย EXP ถึง225,000เอ้ยไม่ใช่200,000 EXP ถึง225,000เลยนะโอเคต้องฟาร์มจนถึงเลเวล175แล้วเนี่ย ต่อไปก็ไปฟาร์มที่ Dark Matter นะครับ ผมกระโดดขึ้นมาได้ไงก็ยังงงตัวเองเหมือนกันนะมา Dark Matter ตรงนี้นะครับ ได้ EXP ถึงเยอะมากๆแต่ก่อน 350,000นะครับที่จำได้นะ เกิดมาเดี๋ยววะฆ่าเลยครับไอ้ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะใช้ผลสายโลเกียได้อยู่นะครับแต่ทุกคนต้องเลเวลห่างกว่า2เวลนะ ถึงทุกคนจะใช้ผลสายโลเกียได้เลเวลห่างกว่า2เวลนะครับ เยอะกว่า2เวลไว้ง่าย นะครับ สมมติ300ไม่ใช่ดิ200เอ๊ะอะไรวะ175นะครับทุกคนต้องเลเวล177นั่นเองนะครับ ถึงทุกคนจะใช้ผลโลเกียได้นะมาฆ่าสักชุดหนึ่งก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว ได้แล้วนะครับ ฟาร์มตั้งแต่ เลเวล150จนถึงเลเวล190นะครับแล้วก็เกาะต่อไปก็คือเกาะคุกอินเพลดาวนั่นเองนะ แต่ผมรู้สึกไม่อยากฟาร์มเลยเกาะคุกนะครับ อยากฟาร์มบอสมากกว่านั่นนะครับ เห็นปราสาทไหมทะลุไกลๆนะไปนู่นเลย เอาละเมื่อทุกคนมาถึงเกาะควีนเพลดาวนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาตรงนี้นะครับ190นะ นี่ครับรับ quest เริ่มงงแล้วรับ quest นะครับ แล้วก็มาตีตรงนี้นะครับ จนถึงเลเวล210นะ แล้วก็มา quest 2นะครับ ตีตรงนี้เลย จะถึงเลเวล220รอบนี้ไปเร็วๆนะ แล้วก็มาตีบอสครับ นี่ Warden นะ มาเจลแลนนั่นเอง ปุ๊บปุ๊บนี่แน่ 6,000 EXP ถึง850,000โคตรเยอะอันนี้ ต่อไปก็คือเชฟ Warden นะครับ ได้เยอะกว่านิดนึงนะล้านครับถือว่าเยอะ แล้วอย่างมันจะ drop ดาบด้วยนะ ฟึบ ผมไม่ได้เครื่องฮาคินะตอนเพิ่งเริ่มเนี่ยทุกคนก็จะ drop ดาบนี่ครับ เป็นดาบ อันนี้นะ เป็นดาบของเขานะตอนนี้ผมมีดาบอะไรบ้างก็ลืมตัวเองเหมือนกันดาบนี้เพิ่งซื้อมาว่าเลยเงินหมดอะ เนี่ยดาบเขาครับโอ้โห ยาวมากนะจะบอกว่าดาบโคตรยาวเลย เนี่ย ฟาร์มตั้งแต่220จนถึง230ไม่ใช่230จนถึง240แล้วก็มาตีโดฟามิงโก้นะ ซึ่ง EXP มาดูกัน1,600,000 1,600,000นะโคตรเยอะนะครับ เกาะต่อไปนะ ก็คือเกาะโคลอเซียมนะฟาร์มถึง250นะ เกาะต่อไปก็คือเกาะโคลอเซียมนะครับส่วนโดฟามิงโก้ฟาร์มแต่240เมื่อกี้ผมพูดผิดหรือเปล่านะ แล้วก็ต่อไปก็คือเกาะโคลอเซียมครับนู่นนะครับ เห็นเกาะโคลอเซียมไหมเอาไปกันเลย โอเคนะครับเกาะนี้นั่นเองนะ ฟาร์มแต่250จนถึง300นั่นเองนะครับ นี่นะครับ250 quest แรกนะนี่ส่วน375ก็ไอ้275ก็ quest นี้นะครับ ฟาร์มตั้งแต่250จนถึงเลเวล300นะครับก็ทำไมอันนี้เกาะมันนี้มาสั้นจังก็ quest มันน้อยนะครับเกาะนี้เกาะต่อไปก็คือเกาะภูเขาไฟนะครับ เกาะเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยแต่เกาะมันเริ่มยากนะแต่เดี๋ยวนี้ยังชิลอยู่ครับผลสายโลเกียยังใช้ได้อยู่นะ เฮ้ยแต่ผมลืมบอก ผลสายโลเกียตรงนี้เนี่ยห่างกัน2เวลเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ห่าง2เวลเหมือนเดิมนะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะภูเขาไฟนะครับซึ่งเลเวลก็ต้องห่างตามเคยแต่ว่า มันมีมอนที่มีฮาคิไงเดี๋ยวไปกันเลยแล้วกัน โอเคนะครับแต่ถ้าช่วงนี้นะครับผมพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเลเวลห่างผมก็จะเริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับ ให้มารับ quest นะครับ มิวโซเยอร์นะครับ ถ้าใครใช้ผลบาร์กี้ตรงนี้จะฟาร์มแบบ easy เลยนะครับเพราะว่ามันตีผมไม่เข้านะครับ แต่ตอนนี้มันตีเข้านะ เนี่ยฟาร์มแต่ตรงนี้มีความพิเศษก็คือผลโลเกียมันจะตีเข้านะครับ นะแต่ถ้าใช้ผลบาร์กี้พวกนี้ก็ยังจะตีเข้าอยู่ดีนะครับแต่ว่าทุกคนต้องเลเวลห่างทั้งหมด4เวลอันนี้พูดจริงนะเพราะว่ามันจะขึ้นทีละ2เวลใช่ไหมล่ะ ทุกคนต้องห่างประมาณ4เวลนะครับ ฟาร์มตั้งแต่เลเวล300จนถึงเลเวล325นะครับต่อไปก็คือ มิวสปายนะครับ จุดนี้เริ่มใช้ผลจุดนี้ใช้ผลบาร์กี้ไม่ได้แล้วนะครับมันจะตีเข้านะ แล้วอย่างจุดนี้มันการตีเลยว่าตีเข้านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยใช้ผลพระจะฟาร์มง่ายมากทุกคนจะใช้ผลปกติก็ได้นะแต่ผลพระฟาร์มดีที่สุดนะครับ ฟาร์มตั้งแต่เลเวล325จนถึงเลเวล350ต่อไปก็คือแม็กอาคาอินุนะครับ คนน่าจะรู้จัก แต่เป็นตัวที่ผมเคยเกลียดมาก่อน นะครับเพราะผมเคยฆ่าผมมาหลายรอบบ่อยมาก แม็กมาเอเมโรนะครับกระโดดขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมแปลงร่างโชว์เลยแล้วกัน นี่ครับนี่ครับชิวๆผมไม่ได้ใช้ดาบยูโรตอนนี้ใช้ดาบวอร์เดนแทน ซึ่งดาบที่ดีที่สุดในตอนนี้ในโลกหนึ่งผมว่า เซเบอร์ดีสุดแล้วนะครับอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะนี่ ดีจริงนะ ฟาร์มตั้งแต่เลเวล350จนถึงเลเวล375นะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะเงือกนะครับซึ่งผมระบุไม่ได้นะครับมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเพื่อผมอ๋อเนี่ยโอ้โหนึกว่าไอชายคนนี้ขโมย เมื่อทุกคนมาถึงเกาะเงือกนะครับนี่ครับเกมนี้ทำสมจริงจริงนะอ่ะเข้าไปในใต้ทะเลนะครับ แล้วก็มารับ quest ตั้งแต่375นะครับ ใครจะใช้ผลโลเกียนะครับตรงนี้ต้องเลเวล381มากกว่ามัน6เวลนะครับFishman Warrior นะครับ ฟาร์มมันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล400ซึ่งมันก็ต้องใช้ผลพระตามเคยนะใครแบบไม่อยากห่างเวลอะไรเงี้ย400ก็เหมือนเดิมครับ6เวลตามเกาะนะฆ่ามาเลย แบบน่าสงสารนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ฆ่าไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล425ก็คือลูกต่อไปก็คือฆ่าบอสนั่นเองซึ่ง บอสเลเวล425นะครับตอนนี้มันไม่เกิดนะครับ Fishman นะครับ นี่นะ Fishman Rose นะครับ ให้ทุกคนฆ่ามันไปเรื่อยๆตั้งแต่425จนถึงเลเวล450นะครับหรือง่ายๆก็คือ375จนถึง450นั่นเอง อันนี้เหนื่อยนะครับถ่ายตั้งนานเนี่ย ความจริงมันนานมากนะให้ทุกคนไปเกาะลอยฟ้านะครับนะไปเกาะลอยฟ้าแต่มันไม่ได้อยู่ที่เดิมนะอ่ะเกาะที่เดิมครับ โอเคก็กระโดดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับเรือมาอยู่นี่ได้ไงนะอ่ะกระโดดขึ้นไปนะครับ โอเคผมแนะนำให้ทุกคนกระโดดลงไปขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับไอ้จุดนี้ต้องกระโดดนะครับทุกคนต้องขาแข็งแรงหน่อย ใครมีโซลูก็ปิ้งไปแล้วปิ้งโอเคนะครับ ใครถึงเราก็มารับ quest 450ใครที่ใช้ผลโลเกียต้องเลเวล458นะครับนะโอเคนะแต่ผมก็แนะนำผลพระนะครับทุกเกาะต้องใช้ผลพระหมดนะ แต่ตอนแบบขึ้น3แล้วขึ้นไปผมรู้สึกอยากได้ใช้ผลพระเอานะ ฟาร์มตั้งแต่458จนถึงเลเวล 475 นะครับ นี่นะ รับ quest นะตรงนี้นะไปรับ quest ในนี้ก็ได้นะครับ นี่นี่นี่เลย ฟึบอ่ะลงไปด้านล่างให้ได้นะครับ ทุกคนต้องเลเวล ประมาณ เท่าไหร่วะแป๊บนึง400มันต้องห่าง8เวลใช่ป่ะ ช่างมันเถอะ คือมันต้อง 483 นะ เมื่อกี้ผมก็ลืมนะว่ามันต้อง 483 หรือ 485 นะ สรุป 483 นะครับ ถ้าฆ่าพวกนี้เสร็จแล้ว อ่ะ 500 ก็มาฆ่าไวเปอร์นะครับ มันชื่อไวเปอร์หรือไวเปอร์ ผมออกเสียงไม่ได้นะครับ แต่เงินหลังๆยิ่งได้เยอะแล้ว EXP ก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ยทุกคนดู ใช้ดาบ saber ฆ่าเลย อ้าว ปั๊บ ได้ครับ ถ้าฟ้าตั้งถึง 525 แล้วเนี่ยนะครับ หรือ 500 535 นะครับ เพราะว่ามันต้องห่าง 10 เวลนะ ตรงนี้ต้องห่าง 10 เวลแล้วนะ ทุกคนต้องเลเวล 535 นะถึงมารับตรงนี้ได้ ถ้าใครใช้ผลโลเกียนะ ฟาร์มตั้งแต่ 525 จนถึงเลเวล 550 แต่ถ้าใครอยากใช้ก็ต้อง 560 นะครับ จุดนี้เลยเป็นหานะครับ ฟาร์มตั้งแต่ 560 จนถึงเลเวล 575 นะครับ ปฏิกรเอเนลได้เลยนะครับ ฟึบฟับ ฟึบฟับกอดเอเนลผมก็ดีนะ เป็นตัวสำคัญเลย ฟาร์มตั้งแต่เลเวล 575 จนถึงเลเวล 625 เลยนะครับ หรือเล็กง่ายๆก็คือ ฟาร์มตั้งแต่ 450 จนถึงเลเวล 625 มาเริ่มห่างไกลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือไปเกาะวอเตอร์เซเว่นนะ ซึ่งวิธีห่างเนี่ยทุกคนต้องห่างเลเวลประมาณ 12 เวลนั่นเองนะครับ ทุกคนต้องห่างประมาณ 12 เฮ้ย 12 เวลนะ ก็ต้อง 537 เฮ้ย 637 นะครับ ถึงจะไปเกาะอื่นได้นะครับ วอเตอร์เซเว่นก็เป็นน้ำพุน่าจะเคยเห็นแหละ เมื่อทุกคนมาถึงเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาฆ่าพวกนี้ได้เลยจนถึงเลเวล 650 ซึ่ง 650 จุดนั้นมันจะมีฮาคิแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่มีฮาคิ ซึ่งผม ว่าคุณจะใช้ผลบาร์กี้นะ แต่เลเวลก็ต้องห่างอะดิ ใช่ป่ะ ต้องเลเวล 672 นะครับถึงใช้ได้ แล้วจะใช้ทำไม เพราะอีก 3 เวลมันก็ไป quest ต่อไปแล้วนะครับ <laughs> ใช้ไปเพื่อ นะครับ และ 675 เมื่อไหร่นะครับให้ทุกคนไปฆ่าบอสแฟงกี้นะครับ แฟงกี้มันโคล่านะครับ นั้นเดี๋ยวผมเอาคลิปฆ่าแฟรงกี้แต่ก่อนมาให้ดู นั้นเดี๋ยวผมฆ่าแฟรงกี้แบบกากๆให้ดูนะ ผมจะลองแบบไม่ใช้ขบวนท่าที่ผมมีกากๆนะ แต่ผมจะใช้อะไรลับๆ นั้นผมจะใช้ดาบคาตานะฆ่าดีไหม ใช่ป่ะ ฮึบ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 ยากใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ง่ายแล้ว อันนี้เพราะดาบโยรุเป็นดาบที่ดีนะครับ เดี๋ยวนะไอ้แฟรงกี้หยุด แฟรงกี้ โอ้โห ผมใช้ดาบคาตานะนะ เลเวลตันสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เอ้ย ไม่ใช่ฮาคิสังเกตดิ อันนี้ล้วนๆโอ้โห ใช้ฝีมือดีกว่าครับ เล่น Blox fruit บ่อยครับ ไม่ใช่ดิ แนวแบบ camping นะครับ จะมีการหลบบน boss fight นะครับเล่นกับแฟรงกี้เหมือนเล่น boss fight ฮึบ โอ้ย โดนไหมวะ เฮ้ย ใช้ไม่ได้นี่หว่า ห้ามโดนนะครับ ฮึบ ฟุบฟับ ที่ผมโดนปะเออ ไม่โดน ผมห้ามเลื่อนรถเออ ผมจะเลื่อนรถไหมนะโอ้เอ้ย โดนหนึ่งที เอ้ย ตายครับ โอ้โห มาตาลีฟาร์มจะถึง 675จนถึงเลเวล 700 นะครับผมนะ 700 โอเค ครบแล้วนะครับ แต่โลกใหม่ผมไม่ได้สอนนะ เออ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไปยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้จะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น 700 ถึง 1,500 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปกันด้วยสำหรับวันนี้ bye แล้วกันคลิปหน้า bye